แกงเปอะหน่อโจดนะคะ ใส่หน่อไม้นะ ใส่ฟักทอง หน่อโจดหรือหน่อเพ็กนะคะ หน่อน้อยๆ แล้วก็ทุบบักแข้งใส่จักหน่อย ใส่ฟักทอง ใส่พริกลูกโดด น้ำย่านาง ข้าวเบือ เสร็จแล้วจบ <coughs> มาเด้อ เสร็จแล้วเด้อ แกงเปอะหน่อโจดนะคะ ใส่หน่อไม้นะ ใส่ฟักทอง หน่อโจดหรือหน่อเพ็กนะคะ หน่อน้อยๆ แล้วก็ทุบบักแข้งใส่จักหน่อย ใส่ฟักทอง ใส่พริกลูกโดด น้ำย่านาง ข้าวเบือ เสร็จแล้วจบ <coughs> มาเด้อ เสร็จแล้วเด้อ